สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับมาดามริชชี่นะคะ วันนี้ริชชี่จะพาไปเล่นที่สูตรของเรานะคะ จะเล่นสูตรให้ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เลือกห้องนะคะ ห้องระบบมีทั้งระบบ auto และระบบจดมือนะคะ ระบบจดมือคืออัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเราจะเล่นห้อง SA บาคาร่านะคะ เราก็ไปกดที่สูตรที่ SA ของ Gaming ด้วยนะคะ ดูอัตราการชนะเลยค่ะทุกคน อัตราการชนะที่สูงนะคะ ก็คือ 100% นะคะ เราก็จะเลือกไปที่ 100% เลยนะคะ วันนี้นะคะ ริชชี่มีทุนมา 3,000 บาทนะคะ เราก็จะไปเปลี่ยนแปลงการเดินเงินนะคะ อันนี้คือริชชี่อธิบายวิธีให้ดูนะคะ การเดินเงิน 3,000 แต่ริชชี่หวังกำไรสูง ไม้ที่1ก็คือ 600 ไม้ที่2ก็คือ 1,200 ไม้ที่2ที่เราจะแทง 1,200 ก็คือไม้ที่เสียไปนะคะ แต่ริชชี่ขอไม่แทงตามการเดินเงินนะคะ ก็คือจะมาแทงไม้ละ 500 ให้ดูนะคะ ตาแรกนะคะ สูตรบอกว่า player นะคะ ใส่ player ไปที่ 500 บาทนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เข้าห้องสูตรมา เข้าห้องหน้าที่เราจะเล่นมานะคะ เราดูสกอร์นะคะ Account ไพ่ที่มันออกไปแล้วค่ะ มันตรงกับสูตรไหมนะคะ ของห้อง Account หลักแล้วก็สูตรเนี่ย มันตรงกันไหม ถ้ามันตรงกันนะ ก็คือโอเคค่ะ สูตรก็คือใช้ได้ สูตรของเรานะคะ ใช้ได้ถึง 70-80% นะคะ บางคนเงี้ยแทงไปประมาณ 10 ไม้อะ ถูกประมาณ2ถูกประมาณ 8 ไม้อะทุกคน ผิดน้อยมาก บอกเลย จะผิดน้อยมากๆนะคะ ตานี้ยังไง ตานี้ยังไง โอ้โห ตาแรกเสมอนะคะทุกคน ดีกว่าเสีย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไป สูตรบอกว่าให้ใส่ไปที่อะไรเอ่ย player ค่ะ ใส่ player ไปเลยค่ะ 500 บาทนะคะ ก็คือทุกคนนะ ไอ้ที่เขาบอกว่าไม้ที่1สูตรบอก player อะไรเงี้ย ไม้ที่1ก็คือไม้ที่ แบบเมื่อกี้เราไม่ได้เสียไง แต่ถ้าเราเสียปุ๊บมันจะเป็นไม้ที่2ให้เราทบเงินไป1ให้เราทบเงินไป1เท่านะคะ ถ้าเราตายที่3ไม่เสียอีกก็คือเป็นไม้ที่3แล้ว เราก็ต้องทบเงินจากวงเงินเดิมไปอีก1เท่านะคะ เรายังโอ้โห เราแค่2แต้มนะทุกคน โอ้โห มันป๊อก9ทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตาแรกโดนแดกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สูตรเราอ่ะ มันใช้บอกได้อ่ะ ประมาณ 70-80% นะคะ ทุกคน มันก็ต้องมีผิดเพี้ยนบ้างนะคะ ต่อไป ตาต่อไปนะคะ ใส่ไปที่แดง 1,000 บาทนะคะ ก็คือเมื่อกี้โดนไป 500 นี่คือไม้ที่2 สูตรขึ้นแล้วนะคะ ก็ขึ้นไปเลย ใส่ไปเลยแดง 1,000 บาท ทบจากวงเงินเมื่อกี้ 1 เท่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้จะยังไงนะคะ ตอนนี้จะยังไงนะคะ 80% เลยค่ะทุกคนสูตรไม่ทำให้เราเสียแน่นอนนะคะ 80% อีก 20% เนี่ยมันต้องมีผิดเพี้ยนบ้างนะคะ โอ้โห เสมอนะคะ ทุกคนเสมอนะคะ ใครที่อยากได้สูตรเล่นนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ @cb88 นะคะ เป็นสูตรคิดค้นจากการ ดึง ระบบหลังบ้านมาใช้นะคะ ตาต่อไปนะคะ ใส่เป็นแดงนะคะ 1,000 บาทนะคะ ใส่แดงเหมือนเดิมนะคะ 1,000 บาทนะคะ สูตรของเรานะคะ เป็นการแฮ็กระบบหลังบ้านมาเล่นนะคะ โดยมีเซียนทั้ง 8 คนคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะคะ ทุกคนบอกเลยว่า ยังไงก็เฮงนะคะ ยังไงก็ปังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ แอดไลน์มานะคะ @cb88 เรามีกลุ่มนำเล่นด้วยนะคะ ยังไง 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 โอ้โห โอเคค่ะทุกคน ยังไง ตอนนี้เราชนะนะคะ ตอนนี้เราบวกมาแล้วนะคะ ตอนนี้บวกมาแล้วนะคะ กำไรตอนนี้นะคะ ริชชี่ได้กำไรที่ 500 บาทนะคะ เนื่องจากตาแรกเสียไปเนาะ ตาต่อไปนะคะ ริชชี่ขอใส่ไปที่กลับมาที่ใส่ไปที่แดง 500 นะคะ สูตรจะกลับมาที่ไม้1นะคะทุกคน เพราะเมื่อกี้เราได้ไป สูตรจะกลับมาที่ไม้1เราไปที่แดงนะคะ ใส่ไปที่แดง 500 บาทนะคะ ถ้าตาไหนเราเสียเราค่อยทบนะคะ พอทบแล้วตานั้นได้แล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ คือ 500 บาทที่แทงตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยลุ้นหน่อยนะคะ สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ เรามีเทคนิคการเล่นให้ดูทุกคลิปนะคะ ดูคลิปเก่าๆได้เลยค่ะ เรามีคลิปแบบว่า ดูยังไงเล่นยังไงให้บวก ดูไพ่ยังไงให้บวก account เป็นยังไงอะไรประมาณนี้เราจะบอกทุกคลิปนะคะ บอกเลย อันนี้คือเรามาเล่นสูตรให้ดูนะคะ เนื่องจากเพื่อนๆขอมาก็ไม่ได้เล่นสูตรให้ดูนานมากพอสมควรนะคะ ยังไง ยังไง โอ้โห ยังไง ยังไง โอเคค่ะ ทุกคนเราป๊อก8ไปแล้วนะคะ ป๊อก8ไปแล้ว บวกมาอีกแล้วนะคะ กำไรริชชี่รวมแล้วตอนนี้เหลืออยู่ 1,000 บาทนะคะ ทุกคน ตาต่อไปขอใส่ไปที่ แดง 500 ค่ะ กำไรริชชี่อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ขอใส่ไปที่แดง 500 นะคะ ตอนนี้สูตรนะคะ เพิ่งบอกผิดไปแค่1ตาเท่านั้นนะคะ แทงริชชี่แทงมา 4-5 ตา สูตรเพิ่งบอกผิดไปแค่1ตานะคะ ทุกคน สูตรเพิ่งบอกผิดไปแค่1ตาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะ ยังไงนะคะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าอยากรู้เทคนิคอะไรนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เรามีเทคนิคมาบอกเยอะเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจั่วดีๆหน่อย โอ้โห ไม้นี้แม่งจั่วกงเข้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทบเงินตามที่สูตรบอกเลยนะคะ สูตรเพิ่งบอกมา6ไม้ ผิดไป2ไม้ ไม่น่าเกลียดนะคะ ทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะ ยังไง สูตรบอก ไม้ที่2 สูตรบอก player ค่ะ ใส่ player ไปเลยนะคะ 1,000 บาท ใส่ player ไป 1,000 บาทนะคะ ทบจาก 500 เมื่อกี้ นี่ก็คือวิธีการเล่นหลักๆของเราเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้สูตรเราก็เล่นแบบนี้นะคะ ถ้าริชชี่ไม่ใช้สูตร ริชชี่ก็จะใช้วิธีการทบเงินเหมือนกันนะคะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราได้กำไรเร็วนะคะ แต่ถ้าห้องสูตรเนี้ยก็คือให้ทบเงิน6ตาเงี้ย แต่ริชชี่จะทบแค่6 เอ้ย ทบแค่3 แล้วค่อยกลับมาทบอีก เริ่ม1ใหม่นะคะ อ่ะ ยังไง ยังไง โอ้โห ทุกคน ตานี้เราแดกมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราแดกมาอีกแล้วนะคะ กำไรริชชี่รวมแล้วเหลือ 1,500 นะคะ วันนี้ริชชี่ได้มากำไร 1,500 นะคะ มีทุนมา 3,000 นะคะ ตั้งใจมาเล่นแค่ 3,000 นะ ตอนนี้ได้กำไรมา 1,500 เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปนะคะ จะได้เท่าไหร่นะคะ ขอเริ่มไม้ต่อไปเป็นที่ 1,000 เลยนะคะ ริชชี่เริ่มเดินแรงแล้วนะคะ อยากได้กำไรไวๆ ใส่ไปเลยค่ะ player 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไม้นี้ player ไม้นี้ริชชี่จะถูกหรือเปล่านะคะ player จะถูกหรือเปล่า 3 ยังไง จั่ว6หรือเปล่า จั่ว6หรือเปล่า 6 ก็ได้ 5 ก็ได้ โอ้โห โอเคค่ะ เหยียบหัวแดงนะคะ แบบนี้ บวกมานิ่มๆนะคะ กำไรริชชี่อยู่ที่ 2,500 แล้วนะคะ 2,500 บาท ต่อไปขอใส่ที่ 1,000 เหมือนเดิมเลยนะคะ กำไรจะได้เร็วๆหน่อยนะคะ น้ำเงิน 1,000 นะคะ ขอใส่น้ำเงินไป 1,000 บาทนะคะ สูตรบอกให้ใส่น้ำเงินก็ตามสูตรไปเลยนะคะ เนี่ยทุกคน ถ้าไม่ต้องดูตามสูตรนะ แบบริชชี่นะ ทุกคนลองดูเขาไพ่นะ หรือสกอร์ไพ่นะคะ ตอนนี้มันเป็นน้ำเงิน3นะคะ ริชชี่ว่ามันน่าจะออกน้ำเงินไหลเป็นมังกรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแบบที่ริชชี่คิดไว้หรือเปล่านะ สำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามีสูตรเล่นนะคะ แอดไลน์มาได้เลย ริชชี่ให้ใช้สูตรฟรีๆนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ เห็นไหมทุกคน ออกจริงๆด้วยนะคะ ออกจริงๆด้วยนะคะ แบบนี้มังกรมาแน่นอนนะคะ มังกรมาแน่นอน เดี๋ยวมาดูสูตรกันนะ สูตรจะบอกน้ำเงินเหมือนที่ริชชี่บอกหรือเปล่านะคะ ยังไง ยังไง โอเคค่ะทุกคน player นะคะ มังกรมาแน่นอนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 1,000 บาท ใส่ไปเลยค่ะ 1,000 บาท กำไรริชชี่นะคะ ตอนนี้มีอยู่ 3,500 นะคะ กำไรมีอยู่ 3,500 แล้วนะคะ ที่เหลือมันอาจจะเสียค่าน้ำไปนิดหน่อยนะทุกคน ตอนนี้กำไรเท่าตัวแล้วนะคะทุกคน ริชชี่วางทุนไว้แค่ 3,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไง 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 โอ้โห ตอนนี้โดนมันไปแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน ยังไงริชชี่ต้องขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กำไรริชชี่เหลืออยู่ 2,500 บาทนะคะ เกือบ 3,000 ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ